สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่แหละครับ อีกจักหน่อยช่างก็สิได้เลิกงานแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนครับ มาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังช่างเพิ่นได้ทำการปูกระเบื้องห้องน้ำแต่ละห้องครับ ออกแบบบ่คือกันครับ หลังช่างโฮมวันเพิ่นออกแบบให้ ช่างเฮาก็มาเฮ็ดให้เห็น ให้พี่น้องได้เห็นให้รับชมกันครับ เดี๋ยวผมสิพาไปติดตามครับ ข้างบนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ พาไปเบิ่งชั้นสองก่อนพี่น้อง ว่าช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องขวามือก่อน อันนี้ก็สิเป็นห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับ ห้องนี้ นี่ครับ หลังจากช่างเพิ่นได้ปูกระเบื้อง ห้องน้ำครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ ห้องนี้ก็สิออกโทนสีวัยรุ่นนะครับพี่น้อง สีออกเทาๆครับ สีวัยรุ่นแหน่จักหน่อยครับ ห้องนี้ จะปรับแสงให้พี่น้องได้เห็นกันครับ หลังช่างเพิ่นได้ใส่ลายโมเสกเข้าไปครับ ได้เก็บขอบกระเบื้องครับ ได้ใส่คิ้วเข้าไปแล้ว ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ แต่ละห้องครับบ่คือกันจักห้องพี่น้อง นี่ครับ อันนี้สิเป็นหม่องอาบน้ำครับหม่อง นี่ครับ โทนเทาๆครับ สไตล์วัยรุ่นพี่น้อง นี่ครับ หลังช่างเพิ่นได้ใส่ลายโมเสสไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ อย่างสวยงามครับ แต่ละช่อง นี่ ช่างเพิ่นก็เก็บทุกรายละเอียดครับ หม่องนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับน้ำอุ่นพี่น้อง นี่ครับ เครื่องปรับน้ำอุ่นก็สิอยู่หม่องนี้ นี่ครับ ส่วนนี้ช่างเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดแล้วดีเด้อครับพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วดี พี่น้องก็ถ้าติดตามรอชมไปเรื่อยๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ความคืบหน้าเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ ช่างเพิ่นก็เร่งให้เต็มที่ เพราะว่าช่างบ่มีมื้อหยุดเด้อครับ ช่างเพิ่นเฮ็ดงานจนบ่มีมื้อหยุด ก็สิเอาให้แล้วเลยครับ ความคืบหน้าก็ให้มีให้เห็นเรื่อยๆครับ รอติดตามไปเรื่อยๆ นี่ครับ ไปเบิ่งอีกห้องใหญ่ห้องหนึ่งครับ หลังช่างเพิ่นได้ นี่ครับ ตัดคิ้วครับ ตัดขอบกระเบื้องพี่น้อง นี่ อันเหลื่อมๆนะครับ นี่ครับมาเบิ่งห้องน้ำห้องนี้ครับพี่น้องหลังสร้างเพิ่นได้ใส่ลายโมเสกเข้าไปแล้วแล้วก็ติดคิ้ว เรียบร้อยครับนี่ ครับ ก็สิออกโทนส้มๆครับตัดด้วยขาวเล็กน้อย ดำเล็กน้อยพี่น้อง นะครับ ดังติดเข้าไปแล้ว นี่ครับ ความเปลี่ยนแปลงก็ได้เห็นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องอาบน้ำครับหม่องนี้ นะครับเครื่องปรับน้ำอุ่นก็สิอยู่หั่นครับ นี่ครับ ก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ สร้างเพิ่นเก็บรายละเอียดพี่น้องแต่ละหม่องแต่ละจุดครับก็ใช้เวลาเลยครับนี่ ใช้เวลาดนธรรมดา ความใส่ใจทุกตารางนิ้วครับของสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเฮา นี่แหละครับผลงาน ที่ออกมาให้เห็นครับ ให้พี่น้องเห็นรับชมกัน นะครับเพื่อเก็บทุกรายละเอียด นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ครับห้องระเบียงอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำครับนี่ จะเป็นห้องน้ำ นี่ครับ อาจจะเสียงดังนิดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำข้างล่างครับ ห้องน้ำข้างล่างสร้างเพื่อไอ้ปูผนังไว้แล้วนี่แล้วครับ เหลือพื้นครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างครับ หลังช่างเพิ่นได้ปูผนังไว้แล้ว นี่ครับ เหลือพื้นครับ เหลือพื้นช่างเพิ่นมาเก็บอีกรอบหนึ่งพี่น้อง อีกบ่โดน ถ้าติดตามไปเรื่อยๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้สิออกโทนฟ้าตัดขาวครับ น้ำเงิน โมเสสออกน้ำเงินครับ ปรับแสงให้พี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งกันได้เห็นครับ นี่แหละครับ บรรยากาศการทำงานครับ ของช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน รอเบิ่งความเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่างานกระเบื้องก็สิละเอียดจักหน่อยพี่น้อง ก็ใช้เวลาโดนครับ การปูกระเบื้อง ละเอียดอย่างมาก นี่ครับ มาเบิ่งช่างเพิ่น ปรับแสงให้พี่น้อง FC แฟนคลับกันได้เห็น นี่แหละครับ ลายโมเสส ห้องนี้ก็สิออกสไตล์วัยรุ่นครับ เข้ากับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ห้องนี้ โทนเทาหน่อยจักหน่อยครับ เทาตัดขาว นี่ครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นมาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงครับ นี่ เพิ่นได้กั้นผนังไว้แล้ว เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ อีกบ่โดนช่างมันก็สิได้เลิกงานแล้วครับ ได้เวลาแล้ว คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ